ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แกรี่ชี้ผีไม่ควรปล่อยเวลเบก คีนสวนทันที แกรี่เนวิลอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้ว่าสโมสรเก่าไม่ควรที่จะปล่อยแดนนี่เวลเบกออกจากทีมไป แต่โดนรอยคีนสวนกลับในทันที หัวหอกไบรตันเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของปีศาจแดงโดยลงเล่นให้สโมสรไป 142 เกม เป็นหนึ่งในขุนพลชุดแชมป์หนสุดท้ายเมื่อปี 2013 แต่1ปีให้หลังเจ้าตัวโดนปล่อยให้กับอาร์เซนอลด้วยค่าตัว 16 ล้านปอนด์ เส้นทางชีวิตของเวลเบกดูไม่เปรี้ยงปร้างนัก โดยทำได้ 32 ลูกจาก 126 เกมให้ปืนใหญ่ ก่อนย้ายไปวัตฟอร์ดตามด้วยไบรตัน ซึ่งเจ้าตัวทำประตูสำคัญได้มากมาย และปีนี้กำลังมาดีทำ 4 ประตูจาก 7 เกม เมื่อพูดถึงความยอดเยี่ยมของเวลเบกในซีซั่นนี้ทางคีนกล่าวติดตลกในรายการ Stick to Football ว่า บางทีเขาอาจจะกลับมาที่ยูไนเต็ดซึ่งทางแกรี่ตอบว่าเขาอยู่ในฟอร์มที่ดีกว่านักเตะในแนวรุกทุกคนของยูไนเต็ดอย่างไม่ต้องสงสัย คีนพูดต่อว่า โอ้ ฉันไม่รู้เรื่องนั้นเลยนะ แกรี่ เราไม่สามารถพูดแบบนั้นเกี่ยวกับนักเตะอีกเพียงเพราะว่าเขาออกจากทีมไป โดยแกรี่เสริมว่ารอย ถ้านายมีนักเตะในทีม 24 23 คน และนายต้องเก็บกองหน้าไว้ 5 หรือ 6 คน เขาจะเป็นหนึ่งในนั้น นายต้องเก็บเขาเอาไว้ คีนสวนว่าบางครั้งผู้เล่นออกจากทีมไปและเขาก็มีอาชีพที่ดีจริงๆ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาดีพอสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ด้านรูนี่ที่อยู่ในรายการนี้ด้วยพูดถึงเวลเบกว่า ฉันคิดว่าจุดแข็งที่สุดของเขาคือการแย่งบอลกลับมาในแดนหน้า เขามีความดุดัน คุณต้องลุยและบีบเกมสูง ซึ่งเขาจะแย่งบอลกลับมาในแนวสูงได้ เขาสัมผัสบอลได้ดีและเราก็มีการประสานงานที่ดีต่อกัน เขาฉลาดในการเล่นกับบอล เขาเป็นคู่ขาที่ดี เขามีความเร็ว สื่อสเปนตีข่าวบาร์ซ่าเตรียมขายเฟรงกี้ร้อนหน้า มีรายงานว่าบาร์เซโลนาเตรียมที่เปิดใจที่ขายเฟรงกี้เดยองออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า หากพวกเขาไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับกองกลางชาวดัตช์รายนี้ได้ อดีตแข้งอาแจ็คเหลือสัญญากับทีมอีก 2 ปีซึ่งจะหมดลงในปี 2026 และทางบาร์ซ่าก็กำลังมองหาทางที่จะขยายสัญญาพร้อมกับทำเงื่อนไขใหม่ในสัญญาของเขาสปอร์ตสื่อของสเปนระบุว่ายังคงไม่มีการตอบสนองจากฟากเดยองต่อข้อเสนอใหม่ของบาร์เซโลนาและสโมสรจะพยายามปล่อยตัวเขาในเดือนมิถุนายนหน้า หากเขายังไม่ยอมตกลงกับข้อเสนอในครั้งนี้ สถานการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นกับอีกหนึ่งแข้งอย่างโรนัลอาราโคกองหลังของบาร์เซโลนาด้วยเช่นกัน โดยแข้งอุรุกวัยก็ยังไม่ยอมรับเงื่อนไขที่สโมสรยื่นข้อเสนอให้ และยังเตรียมออกจากสโมสรในปี 2026 อีกด้วย ในตอนนี้บาร์เซโลนาให้ความสำคัญกับกองกลางอย่างเปรี่และกาบี้ โดยทั้งสองเต็มใจที่จะอยู่กับสโมสรต่อไป และอาจจะผลักสถานะของเดยองหลุดออกจากทีม หากเขาเลือกที่จะไม่ตอบรับข้อตกลง รายงานยังระบุว่าแมนเชสเตอร์เชลซีและปารีสแซงต์แชร์กแมงให้ความสนใจนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้ ทอมฮีตันผู้รักษาประตูตัวเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่าเคยลงสนามกับเวนรูนี่ตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชน พร้อมบอกว่าตำนานแข้งรายนี้เลือดร้อนมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว อดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษที่ปัจจุบันเป็นผู้จัดการทีมของพลีมัธสโมสรในแชมเปี้ยนชิพเพิ่งโดนไล่ออกจากสนามในเกมที่ทีมชนะแบล็กเบิร์น 2-1 ก่อนเบรกทีมชาติ หลังไม่พอใจการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินซึ่งสมัยที่เป็นนักเตะก็ขึ้นชื่อเรื่องความเลือดร้อนอยู่แล้ว ฮีตันที่อายุเท่ากับรูนี่เคยเผชิญหน้ากันในเกมรุ่นเยาวชนที่แมนเต็ดพบกับเอเวอร์ตันหลายครั้ง และก็มีเหตุการณ์ที่รูนี่โดนใบแดงไล่ออกจากสนามด้วย ผมเคยเล่นกับเขาหลายครั้งตอนที่เขาอยู่เอเวอร์ตันฮีตันกล่าวกับเว็บไซต์ของยูไนเต็ดเราอายุเท่ากันซึ่งเขายิ่งดุดันมากกว่านี้อีกตอนเป็นเด็ก ผมคิดว่านะ ผมจำได้เกมนั้นเราไปเยือน ผมคิดว่าเป็นเกมรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีหรือไม่เกิน 15 ปีนี่แหละ และเขากับเซนเตอร์ของเราก็ทะเลาะกันในสนาม แบบว่าทะเลาะกันจริงๆ ทั้งคู่โดนใบแดง ผมเลยรู้จักเขาในตอนนั้น เขาเป็นผู้เล่นที่น่าเหลือเชื่อและมีความสามารถชั้นเยี่ยม แต่เขายังมีความดุดันด้วย ดังนั้นใช่แล้วผมมีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับเขาหลายอย่าง มองเทนฮากกับแมนยูจากกรณีศึกษาอาร์เตต้ากับอาร์เซนอลขอขอบคุณบทความจากบอบู กรณีศึกษาจากมิเกลอาร์เตต้าในฐานะผู้จัดการทีมของอาร์เซนอล 1 หลังเอาสตั๊ดไปแขวนมิเกลอาร์เตต้ามีทางเลือกอยู่ 3 ทาง ทางหนึ่งคือคุมทีมเยาวชนของอาร์เซนอล ทางหนึ่งคือไปช่วยมาริโซโปเชตติโนอดีตเพื่อนร่วมทีมที่เปแอสเชในฐานะสตาฟโค้ชของคลับไก่ซึ่งมันเสี่ยงต่อการที่บ้านจะไฟไหม้ส่วนอีกทางคือไปเป็นมือขวาของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่แมนซิตี้เขาเลือกทางไหนคงไม่ต้องบอกแต่หลังจากซึมซับวิชากุนซือระดับอ๋องอย่างเป๊ปได้ประมาณ 3 ปีอาร์เซนอลก็ตะเพิดอูไนเอเมรี่ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีม 2. โค้ชอาร์ตเข้ามารับตำแหน่งกุนซืออาร์เซนอลในเดือนธันวาคม 2019 คุมทีมนัดแรกเสมอบอร์นมัธ 1-1 ผู้เล่นชุดนั้นประกอบด้วยเลโน โซคาติส เมดแลนไน ลุยส์ ตอเรล่า โอซิล ซากา ชากา เนลสัน ลากาเซต และโอบามิยอง อาร์เซนอลจบฤดูกาลนั้นด้วยการได้อันดับ 8 ของพรีเมียร์ลีกแต่คว้าแชมป์ FA คัพได้สำเร็จด้วยการเฉือนแมนซิตี้ในรอบตัดเชือกก่อนเอาชนะเชลซีในนัดชิงชนะเลิศเหมือนแมนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับคือจบอันดับ 8 แต่คว้าแชมป์ FA ครับ 3. ฤดูกาลต่อมา 2020-2021 มิเกล อาร์เตต้าคุมทีมเต็มตัวตั้งแต่ต้นซีซั่นโดยได้นักเตะใหม่อย่างโทมัส ปาเต กาเบรียล และวิลเลียนมาเสริมทัพ ทว่าผลงานของอาร์เซนอลก็ไม่กระเตื้องขึ้นสักเท่าไหร่เมื่อจบฤดูกาลด้วยอันดับ 8 ของตารางเหมือนเดิมโดยพ่ายแพ้ถึง 13 นัด ฤดูกาล 2021-2022 อาร์เซนอลเปิดฉากด้วยความปราชัย 3 เกมติดต่อกัน เสียไป 9 ประตูยิงไม่ได้เลยสักลูกเดียว จนดิ่งลงไปอยู่อันดับบ๊วยของตาราง ก่อนผลงานจะค่อยๆไฉไลขึ้นเรื่อยๆ จนมีลุ้นติดท็อปโฟร์เพื่อกลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง กระทั่งถึงเกมที่ 35 ของฤดูกาลพวกเขาถูกคู่แค้นอย่างสเปอร์อัดกลิ้ง 3-0 ตามมาด้วยความพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิล 2-0 อาร์เซนอลกระเด็นหลุดท็อปโฟร์แล้วจบด้วยอันดับ 5 แม้จะตามหลังคลับไกลแค่ 2 แต้มเท่านั้น แต่เก้าอี้กุนซือของมิเกลอาร์เตต้าสั่นคลอนอย่างจงหนัก 4. ผ่านไป 3 ฤดูกาลด้วยอันดับ 8 8 และ 5 อย่างน่าเจ็บใจในพรีเมียร์ลีกเหตุเพราะเกมรับคือจุดอ่อนเสียประตูง่ายและเสียไปถึง 48 ประตู ถ้าใช้มาตรฐานเดียวกับตอนไล่อูไนเอเมรี่กุนซือชาวสเปนผู้นี้คงจะถูกปลดออกจากตำแหน่งไปแล้ว อย่างไรก็ตามเบื้องบนของทีมสีหนาทปืนใหญ่ยังคงให้โอกาสพี่ต้าคุมทีมต่อไป พร้อมกับผู้เล่นใหม่ที่เซ้งต่อจากแมนซิตี้อย่างโอเล็กซินเชนโกและกาเบรียลเชซุสก่อนตามมาด้วยเลนโดทอสซาและจอร์จินโยในตลาดหน้าหนาว จนนำมาซึ่งการลุ้นแชมป์ในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ถามว่าทำไมถึงยังได้รับโอกาส คำตอบคือมิเกลอาร์เตต้าทำทีมมีทรง สไตล์การเล่นของอาร์เซนอลก็เหมือนกับที่เขาเรียนรู้มาจากเป๊ป กวาร์ดิโอลานั่นแหละ แถมมันเป็นสไตล์เดียวกับตอนที่อาร์แซนเวนเกอร์ยังเป็นกุนซือ นั่นคือเน้นเกมรุกด้วยการต่อบอลทำชิ่งกันตามช่องอย่างมีทีมเวิร์ก อาร์เซนอลเล่นเป็นระบบและมีรูปแบบที่ชัดเจนนะครับ เพียงแต่คุณภาพผู้เล่นยังไม่สูงมากพอ จึงค่อยๆต่อค่อยๆเติม เสริมทัพจนแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือเหตุผลที่บอกว่าทำไมเดอะกันเนอร์ถึงยกตัวเองขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงของแมนซิตี้มา 2 ฤดูกาล รวมถึงฤดูกาลนี้ด้วยก็เป็นซีซั่นที่ 3 แล้ว 5 นาทีนี้มาดูแมนเต็ดที่ยังคงไว้วางใจในเอริค เทน ฮากอาจด้วยโมเดลเดียวกับมิเกลอาร์เตต้า กุนซือชาวดัตช์คุมปีศาจแดงฤดูกาลแรกด้วยการจบอันดับ 3 ของพรีเมียร์ลีกก่อนวูบลงมาถึงอันดับ 8 ในฤดูกาลที่ 2 ซึ่งพอจะเอาเรื่องตัวเจ็บระนาวมาเป็นข้ออ้างได้ รวมถึงการเข้าชิงบอลถ้วย 3 ครั้งได้มา 2 แชมป์สิ่งที่แตกต่างกันคือฤดูกาลนี้แมนยูยังเล่นกันสเปะสปะหารูปแบบไม่เจอ ทั้งที่พี่ฮาร์กได้ตัวผู้เล่นใหม่ที่ตนต้องการครบทุกตำแหน่งเลยทีเดียว หลังเบรกทีมชาติปีศาจแดงเจอคู่แข่งที่ไม่ถือว่าหนักหนาสาหัสนักอย่างเบรนท์ฟอร์ด เวสต์แฮม เชลซี เลสเตอร์ และอิปสวิชในพรีเมียร์ลีก ถ้าหน่วยเหนือของแมนยูยังคงเชื่อว่าเอริค เทน ฮากจะพลิกนรกได้แบบกุนซือของอาร์เซนอลสิ่งที่ต้องแสดงให้เห็นเป็นอันดับแรกคือการเล่นที่เป็นระบบมากกว่าการเล่นแบบเน้นผลการแข่งขันนะครับ ซึ่งเด็กผีอย่างผมมั่นใจแบบเต็มประดาว่าไม่มีทาง กรณีศึกษาจากมิเกลอาร์เตต้าจึงไม่น่าจะใช้ได้ในกรณีนี้ และไอ้ที่ผมร่ายยาวมาทั้งหมดก็ขอให้คิดเสียว่ามันเป็นการเล่าสู่กันฟังก็แล้วกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ